จากคนรักพอเลิกรักกันแล้วบางคนเนี่ยไม่ขอเป็นเพื่อนไม่ขอมองหน้าคือเกลียดกันไปเลยหลายคู่
ค่ะ
โอ้จริงจริง
แบบนี้นะคะอย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะแฟนเก่าเป็นสาวทอมเคยคบหากับพยาบาลสาวค่ะ จบแต่รักไม่จบยังตามราวีไม่เลิกไม่ใช่แค่ตัวพยาบาลสาวคนเดียวตามไปถึงเรื่องของครอบครัวของเธอด้วยค่ะ
อ๋อเป็นไปไม่ได้ค่ะลูกสาวของแม่
ทุกอย่างเป็นข้อมูล ทุกอย่างเป็นข้อมูลจริงหมดเลยค่ะแม่
คงจะไม่ไปทำแบบนั้นหรอก
แม่ต้องรับฟังคนอื่นบ้างไม่ใช่แม่เชื่อแต่ลูกอะค่ะทางเราก็มีใบแจ้งความแล้วก็มีหลักฐานที่น้องไปเมนแล้วแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาจะเรียกไก่เกลี่ยค่ะคุณแม่สะดวกพาน้องมากรุงเทพไหมคะหรือว่าจะให้เราไปไก่เกลี่ยที่โน่น
เพราะว่า
คือเสียงจากปลายสายเนี่ยฟังแล้วรู้นะคะว่ากำลังถูกกดดันจากอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นคุณแม่ของนางสาวเฟิร์นพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนค่ะเพื่อให้เกิดความกังวลเสียงนี้ก็คือเป็นสาวทอมอดีตแฟน
อ๋อแฟนเก่า
ค่ะ
โทรมาคุยใช่
นะแฟนเก่าลูกสาวแม่นะ
แฟนเก่าลูกสาวแม่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะยังไม่รวมการใช้บัญชีปลอมส่งข้อความเท็จสร้างความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจคือพยาบาลเธอบอกว่าคืองานเธอต้องใช้สมาธินะ
อ๋อ
มาเจอแบบนี้ทุกวันทุกวันเธอไม่มีสมาธิในการทำงาน
อุ๊ย
ผู้ก่อเหตุเป็นใครเขาบอกว่าเป็นสาวทอมอดีตคนรักเก่าอายุ 29 ปีของพยาบาลนี่แหละ ทั้งคู่คบกันผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok คบกัน 1 ปีก่อนเลิกกันคือเวลานั้นเจ้าตัวเป็นฝ่ายโทรอ้อนวอนแม่ค่ะขอให้ช่วยง้อแฟนคืนดีหน่อยได้ไหมซึ่งแม่ก็พูดแบบคือไม่อยากให้มายุ่งกับลูกสาวแล้วนะแต่ว่าคือสุดท้ายก็ง้อไม่สำเร็จก็เลยหายออกไปจากชีวิตช่วงหนึ่ง พยาบาลสาวที่ชื่อว่านางสาวเฟิร์นค่ะก็ยอมรับว่า จบกันไม่ดีจริงๆอะแต่คิดว่าเลิกกันแล้วก็ไม่ต้องเกลียดกันก็ได้ไหมอะ
ค่ะ
เลิกกันแล้วก็เป็นแค่คนรู้จักคนหนึ่งก็ได้หรือว่าแยกย้ายกันไปด้วยดีน่าจะพูดคุยกันได้หรือน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ นางสาวเฟิร์นก็เลยทักกลับไปหาแฟนเก่าเรื่องการทำศัลยกรรมเพราะรู้ว่าอดีตคนรักเนี่ยไปทำจมูกมา
อืม
ก็เลยแบบถามหน่อยทำที่ไหนอะไรยังไงแต่ปรากฏว่าฝั่งอดีตแฟนเขายังมีความแค้นอยู่นะคะเหมือนไปสะกิดเพลิงแค้นให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเหมือนเอาน้ำมันไปราดกองไฟอะไรทำนองนั้น
ใช่เหมือนแบบฉันอุตส่าห์ลืมเธอแล้วยังทักกลับมาถามเรื่องทำจมูกทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วไหนจะมีเรื่องปมเหตุสร้างเรื่องต่างๆอะไรอีกนะคะสุดท้ายนำมาสู่การถูกข่มขู่ทำร้ายถึงตายด้วยนางสาวเฟิร์นเครียดหนักถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตายเลยก็เลยมาร้องยังเพจสายไหมต้องรอดช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าแจ้งความแล้วคดีไม่คืบค่ะ
รู้แม้กระทั่งที่อยู่โรงพยาบาลที่เราทำแล้วก็ทักเฟซไปหา บุคคลรอบตัวเรา คนในครอบครัว แล้ว บอกว่าเราแย่งแฟนคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่ใช่ความจริง หนูไม่ได้ทำแบบนั้นหนูทำงานเพื่ออยากให้แม่สบาย หนูไม่อยากให้แม่เครียดค่ะ
คือแฟนเก่าเธอสร้าง account ปลอมขึ้นมาส่งข้อความปั่นหัวแม่ แล้วก็นางสาวเฟิร์นด้วยบอกว่าเนี่ยไปยุ่งกับผัวคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะทำให้เธอแบบเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วก็เธอบอกว่าไปแจ้งความสภ.คอหงสงขลาแล้วนะคดีไม่คืบนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากทางสภ.คอหงด้วยนะคะ ช่วยติดตามเรื่องนี้ด้วย แล้วก็พอคุยกับตำรวจอาจจะแบบคดีไม่คืบใช่ไหมก็เลยต้องมาร้องทางเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้คุณเอกภพก็จะประสานตำรวจไซเบอร์ ตรวจสอบบัญชีปลอม account ปลอมหน่อยที่ทักมาป่วนว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นใครกันแน่ เพราะว่ากรณีนี้เข้าข่ายความผิดพรบคอม ข้อหาข่มขู่คุกคามหมิ่นประมาท ซึ่งตอนนี้ตำรวจรับเรื่องไว้ดำเนินการแล้วค่ะ
ค่ะ
ดูข้อความที่ส่งไปหาแม่คุณเฟิร์นสินะเหมือนลูกคุณบ้าหรือเปล่าพาไปตรวจบ้างนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการใช้คำที่ไม่เหมาะสมอีกต่างหากนะมีคำว่าอยากตบจังขอเจอหน่อยสิเนี่ยนะครับผู้ชมเนี่ยฉันไม่ปล่อยลูกคุณไว้แน่นะฉันจะร้องเรียนที่ทำงานคือเหมือนมาละลานคนในครอบครัวคุณเฟิร์นอ่ะ
ค่ะ ใช่บางคำก็เป็นคำแบบลักษณะแบบเป็นบุลลีอะไรอย่าง
ละลาน
เนอะ
งี้ด้วยอะนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ